สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆ ค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าเก็บเห็ด มื้อนี้ก็ได้โอกาสสำคัญค่ะพี่น้อง เข้าป่าเก็บเห็ดค่ะ มาพ้อแล้วค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานค่ะ เห็ดนาแลค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยค่ะ พุ้นน่ะ มากันสามสี่คนค่ะ มาสามคนค่ะ ข้างๆ เลย โอ้ย งามแฮง เก็บก่อนผู้เก็บล่ะ หลายดอกค่ะ หลายดอก
จุ่ม
อันนี้เป็นเห็ด หม่องเป็นเห็ด เห็ดนาแลเกิดเนาะ
ได้แล้วดอก
จังเห็นทางนี้ แม่นบ่ บ่แม่นบ่
สองดอกมัน ดอกเดียวก็ดอกให้
นี่ได้ดอกหนึ่ง กำลังงามๆ
เอาเดี๋ยวบ่
อุ๊ย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
เฒ่าแล้วบ่
เฒ่าบ่
บ่ ยังอยู่
เอาได้อยู่ อ่ะ มีด
ยังตัวน่ะ
บ่แม่น โอ้ย มางามแท้ ใบไม้ตัวน่ะ พี่ เห็ด
สวยงาม โอ้ย ว่า
แขนอันตัน
กอเลยนี่
ลังเล เห็ดนาแลนี่นะ ว้าย
นี่ไทยกันมั้งนะ
ผุดพ้ออีก สามสี่ดอกค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ไปแม่ เก็บ
ไทยเป็นมูลก็บ่มา
โอ้ย มื้อนี้หมานเด้อค่ะ เห็ด งามๆ เป็นตากินเลย
อ่ะ เดี๋ยวลูกมัน
ที่บ้านนี่ ที่บ้านนี่ โอ้ย ดอกนี่ก็งาม ผุ้นทางหน้าพี้อีก นี่ โอ้ย สามดอกตัวนี้ นี่ นี่ เป็นหมู่เลย สี่ดอกเลยนะ
ดอกงาม
ดอกงามแฮง
โอ้ แก่นตั้นเนี่ย บ่ทันมา
มื้อนี้วันเข้าพรรษา ว้าย เฒ่าอยู่นี่ เอาตัวนี้เนาะ เอาตัวดอกนี่
โอ้
เฮ้ย เอาวะ เฒ่าเนาะ เฒ่าก็อย่าไปเอามันเนี่ย ไม่เป็นเสื้อเนี่ย เอาไม่ค่อยเตะเห็ดจะบ่ เฮ้ย
เห็ดหยัง
เห็ดลังเลนี่ล่ะ กูเตะ ว้าย นี่เห็ดหยังตัวนี้
นั่นเลย
โอ้ย ดอกงามแฮง หม่องเก่า หม่องเก่า ข้างเหง้าไม้เลย พ้อเป็นหมู่เลยค่ะ เห็ดนาแล เก็บถ่ายายค่ะ ป๊าด มาดอกงามแท้ แขนอันตันเลยค่ะ โอ้ย ดอกแขนๆ เลยค่ะ โอ้ย มื้อนี้หมานอีหลีค่ะพี่น้อง ป๊าด สามดอกอยู่นำกัน ป๊าด เป็นกอเลย โอ้ย เห็ดกำลังเกิดเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังจังหลายคักหลายแน่แท้ โอ้ เป็นไข่ๆ อยู่ค่ะ ไข่หลายแฮง เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง เป็นหมู่อีกแล้ว กำลังงามๆ เลย สี่ดอกค่ะ มางามแท้ งามๆ เลย ไข่เป็นน้ำเหลืองค่ะพี่น้อง
ไข่ใหญ่แท้ ของไข่บ่
แม่นเหง้าไม้แม่นอยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ บ่แม่นแม่ ว้าย งามเลย
ตัวบุญ
โอ้ย เก็บเห็ดหลายคนเด้พุ้นน่ะ สี่ห้าคนพุ้นน่ะ ม่วนๆ เลยค่ะ
แม่มาเก็บเบิ่งหม่องเลย มันเป็นจังได๋กัน
ตัวบุญเคลียร์แม่
เปิดเบิ่งกัน
ตัวบุญหาเคลียร์
เคลียร์จังได๋ กูบ่มีไม้เคลียร์
โอ้ย ตาย
โอ้ย เละ
เละ เน่าบ่
วานเฮาบ่ได้โค้งเขามานี่ วานนี่ ไหนจะงามแต่ดอกนี่
ผู้เดียวทางบ่ย่าน
โอ้ย แดงจึ่งขึ่ง
เจ้าบ่มีหมู่แต่หมอ
เต็มตาเลยบัดนี้
เห็ดก็บ่